สวัสดีครับเพื่อนๆ อ่าทริปนี้ทริปหนีเที่ยวนะครับ มาที่ ภูทับเบิก ตอนนี้ผมอยู่ที่ผาหมี แรงมาก เมฆหมอก ยืนแทบไม่อยู่ครับ จุดนี้เป็นจุดชมวิว มองเห็น ภาพต่างๆได้ รอบเลยนะครับ เรียกว่าจุดชมวิวสามร้อยหกสิบเลย แต่ ตอนนี้ก็จะมองไป ทางไหนก็ หมอกก็จะหนาหน่อย ครับลมค่อนข้างแรง โน้นหลังไปมองเห็นเขาค้อ หน้าผา ตอนบินเสียวนะครับมายืนอย่างนี้เสียวกว่า ตอนบินก็รู้สึก ปกติ